สวัสดีค่ะ วันนี้พาเที่ยววัดชมภูเวกนะคะ วัดเก่าแก่กลางเมืองนนท์ที่ไม่ใช่แค่วัดธรรมดา แต่เป็นวัดที่สายมูต้องไม่พลาด ใครที่ชอบความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็กลิ่นอายประวัติศาสตร์นะคะ มาที่วัดชมภูเวกกันค่ะ ถ้าใครไม่ได้เตรียมของไหว้มานะคะ เจ้าหน้าที่วัดเนี่ยก็จะมีของเตรียมไหว้ไว้ให้นะคะ ก็จะมีธูปนะคะ ยี่สิบเอ็ด ดอก เทียนสีเหลืองสองเล่ม แล้วก็น้ำมะพร้าวหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็ดาวเรืองหนึ่งพวง แต่ว่าของพวกเราเนี่ยเราเตรียมน้ำมะพร้าวมา มะพร้าวมาแล้ว แล้วก็มีธูปมีเทียนเรียบร้อย พร้อมกับพวงมาลัยมะลิล้วนอีกสองพวงนะคะ ตามคำแนะนำที่เขารีวิวแล้วก็บอกต่อๆกันมานะคะ บรรยากาศในวัดก็จะร่มรื่นนะคะ มีแดดก็จริงนะคะ แต่ว่ามีลมพัดอ่อนๆนะคะ เราก็จะได้กลิ่นควันธูปหอมๆโชยมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้เรามาเป็นวันธรรมดา คนก็จะไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ก็มีผู้คนเข้ามาไม่สะไม่ขาดสายเลยนะคะ แดดร้อนแค่ไหนเราก็จะสู้ค่ะ เพื่อความปัง เพื่อความรวยของเรานะคะ อันนี้เราก็ มาจุดธูปเทียนบูชานะคะ ทางด้านหน้านะคะ ที่เป็นลานวัดด้านหน้านะคะ ก็จะมีองค์พระแม่ธรณีบีบมวยผมให้เรากราบไหว้บูชานะคะ ตรงนี้จุดนี้เนี่ยเราจะสามารถจุดธูปเทียนได้นะคะ แต่ว่าจุดอื่นๆเนี่ยจะไม่ได้สามารถจุดธูปเทียนได้นะคะ ก็ขมักเขม้นนะคะกับการพยายามจุดเทียนให้ติดนะคะ เพราะว่าลมแรงมากก็ไม่ติดสักทีนะคะ วุ่นวายอยู่นานสองนานนะคะ สรุปนะคะ ก็ยอมค่ะ ไม่ติดก็ต้องไหว้แหละค่ะ ไม่งั้นวันนี้คงจะไม่ได้กลับบ้านกันแน่นอนนะคะ ถ้าใครจำบทสวดไม่ได้ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าที่วัดเนี่ยจัดเตรียมบทสวดบูชาพระแม่ธรณีให้แล้วนะคะ เคลือบไว้อย่างดีนะคะ ส่วนใครที่ไม่อยากมองบทสวดที่เคลือบอยู่ จะมองที่แผ่นใหญ่เลยก็ได้นะคะ เพื่อจะได้มองหน้านะคะ องค์มองมองพระพักตร์ขององค์พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะอ่า ก็ธูปนะคะ ยี่สิบเอ็ด ดอกเลยนะคะ จัดเต็มกันเลยนะคะ อันนี้ พวงมาลัยมะลิล้วนนะคะ สองพวง อันนี้เราไปซื้อจากปากคลองนะคะ ก็ที่ปากคลองก็จะถูกหน่อยนะคะ ตกพวงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ก็จะมีคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่นะคะ ว่าจะต้องไหว้จุดไหนบ้างอะไรยังไงนะคะ จะต้องวางตรงไหน แล้วก็พอหลังจากไหว้เสร็จนะคะ ก็ อ่าเขาก็จะ แนะนำนะคะ ให้เราทำบุญนะคะ เพื่อบูชาพระแม่ธรณีนะคะ ก็ทำนุบำรุงวัดนั่นแหละค่ะนะคะ เป็นเงินนะคะ ยี่สิบเอ็ด บาท หรือว่าลงท้ายด้วยเลข ยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งเป็นเลขขององค์พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ ถ้าใครไม่ได้พกเงินมานะคะ ก็สามารถสแกนได้นะคะ แต่เพื่อความขลังและความปังนะคะ เราใช้เหรียญหยอดเข้าไปค่ะ ให้มันเสียงดังกริ๊งกริ๊งนะคะ จะได้เสียงดังไปถึงสวรรค์นะคะ จะได้ยินคำขอพรจากเรานะคะ สำหรับ มะพร้าวนะคะ เราสามารถลากลับได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของที่เราเตรียมมาหรือว่าของที่เราบูชาจากทางวัดนะคะ อันนี้นะคะ เราก็ระหว่างรอนะคะ ธูปหมดนะคะ เราก็จะขึ้นไปที่พระอุโบสถนะคะ อ่า นะคะ แดดแรงค่ะ แต่ว่าก็มีลมพัดมาตลอดนะคะ ในมือที่ถือนี่ก็จะเป็นพวงมาลัยนะคะ ที่ซื้อมาจากปากคลองตลาดซื้อมาเยอะมากเลยเพื่อจะมาไหว้ตามจุดต่างๆนะคะ ในวัดชมพูเวกนะคะ ก็จะมีด้านล่างของโบสถ์นะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยที่ป้ายจะติดว่าข้างล่างเนี่ยนะคะ เปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไปน่าจะเป็นช่วงที่ช่วงนี้ที่วัดชมพูเวกยังมีกระแสอยู่นะคะ ก็เลยทำให้ตรงเนี้ยเขาเปิดทุกวันเลยช่วงนี้นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลนะคะ พอเข้าไปเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่น่ารักทุกคนนะคะ รับประกันเลยว่ารักน่ารักทุกคนแบบว่าใจดีมาก แล้วก็ให้คำแนะนำดีมากนะคะ ในแต่ละจุดนะคะที่เจ้าหน้าที่ดูแลหรือว่าเป็นจุดที่เราให้บริจาคนะคะ เพื่อบูชาแผ่นทองหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ จะไม่ได้ระบุว่าต้องต้องบริจาคเท่าไหร่ ต้องจ่ายเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจะเป็นตามจิตศรัทธาของเรานะคะ ด้านหน้าก็จะมีม่านน้ำตกขององค์ อันนี้ก็จะเป็นองค์ พระพิฆเนศ นะคะ องค์พิฆเนศนะคะ สวยงามนะคะ ก็พอเข้ามาปุ๊บจะได้ยินเสียงม่านน้ำตกแล้วรู้สึกเออร่มรื่น รู้สึกแบบว่า เย็นขึ้นมานิดหน่อยนะคะ หลังจากที่ตากแดดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ พอเราบูชาเราก็จะปิดทองอ่าอ่าลูกนิมิตลูกแรกนะคะ ที่อยู่ด้านหน้านะคะอ่าข้างล่างของอุโบสถนะคะ นี่ก็ชอบนะคะม่านน้ำตกก็ถ่ายรูปไว้นะคะ ว่าจะไปทำที่บ้านนะคะเออสวยดีค่ะ แล้วก็เหมือนแบบไม่ได้ไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะมากนะคะอ่าพอเข้ามาเราก็จะเห็นรูปปั้นนะคะ หุ่นขี้ผึ้งนะคะ ของเกจิพระเกจิอาจารย์ชื่อดังต่างๆนะคะ มากมายเลยนะคะ ที่ให้เราบูชาแล้วก็ทำบุญนะคะ ในนี้ก็จะมีจุดที่กราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พระประจำวันเกิดต่างๆนะคะ แล้วก็ตรงกลางนี้ก็จะมีให้เรา ปิดทองลูกนิมิตนะคะ หรือว่าจะเป็นองค์หลวงพ่อหลวงพ่อทันใจนะคะ ให้เรากราบไหว้ขอพรนะคะ เราก็จะเดินตามจุดต่างๆ ก็ใช้เวลาอยู่พักหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นม่านน้ำตกองค์พระแม่ธรณีก็ก็เป็นจุดที่สวยงามนะคะ คือพอมันได้ยินเสียงน้ำตกไหลเสียงม่านน้ำตกอะเนาะ มันก็รู้สึกแบบว่าร่มรื่น รู้สึกเย็นเย็นใจอะไรประมาณนี้นะคะ อ่า นี่ก็ปิดทองพระพุทธบาทจำลองกันนะคะอ่า ก็ตกแต่งไว้ได้สวยงามนะคะ แล้วก็เป็นระเบียบดีนะคะ ทำให้เราแบบว่าเดินได้ง่าย แล้วก็ เอ่อ ไหว้พระรอบๆ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบๆได้ง่ายนะคะ ตรงกลางก็จะเป็น เอ่อ พ่อปู่ฤาษีชีวโกมารภัจจ์นะคะ ซึ่งเป็น เอ่อ บรมครู อ่า แพทย์แผนไทยนะคะ ออกมาหน่อยก็จะมีตรงนี้จะเป็นป้าย อ่า ให้เราบทสวดนะคะ ยอดพระไตรปิฎกนะคะ ยอดพระกันไตรปิฎก อ่า นะคะ แต่ว่าตัวเล็กมาก มองไม่เห็นนะคะ ถึงทางออกนะคะ ทางออกก็จะมี อ่า ลูกนิมิตลูกสุดท้ายนะคะ ลูกที่สามนะคะ ให้เราปิดทองอีกรูปหนึ่ง แล้วก็ปิดทององค์พระอุปคุตนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็สามารถขึ้นมาที่โบสถ์ด้านหลังได้เลยนะคะ ขึ้นมาต่อกันได้เลยนะคะ ถึงแดดร้อนนะคะ แต่ก็มีลมโชยอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็เลยทำให้พอชุ่มชื่นหัวใจ ชุ่มชื่นใจบ้างนะคะ แต่ไม่ว่ายังไงค่ะ แดดร้อนเราก็ไม่หวั่นนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามาเอาความปังค่ะ เราก็เข้ามาทางหลังโบสถ์นะคะ ก็จะเจอกับ อ่า ตรงด้านขวาตรงนี้ท่านตรงหลังโบสถ์นะคะ ก็จะเป็นโอ่งที่ใส่ อ่า น้ำมนต์นะคะ สำหรับใครที่เตรียมขวดมานะคะ ก็สามารถตักไปได้เลยนะคะ หรือว่าเตรียมถุงมาก็ตักไปได้เลยนะคะ ของที่วัดไม่ได้มีเตรียมไว้ให้นะคะ ต้องเตรียมกันมาเองเนาะนะคะ เอ่อ ตอนที่เราตักเนี่ย เราก็พอดีมีคนเห็นเราตัก แล้วเขาก็บอกว่า เออ อยากได้บ้าง แต่ว่าเขาไม่ได้เอาถุงมา เราก็เลยแบ่งถุงให้เขานะคะ ด้านในก็จะมีพระพุทธรูปปางชนะมาร แล้วก็องค์พระแม่ธรณีนะคะ อยู่ด้วยนะคะ อ่า หลังจากออกมาจากโบสถ์นะคะ เราก็จะไปที่โบสถ์มหาอุดกันต่อนะคะ โบสถ์มหาอุดก็จะมีทางเข้าแค่ทางเดียวนะคะ ด้านหน้าก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำนะคะ ให้เราบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เข้าไปด้านในนะคะ ก็จะเห็นเลยนะคะ ว่ามีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สวยสดงดงามนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับ
ทศชาติชาดกและก็พุทธประวัตินะคะ ที่เขียนจากสีฝุ่นผสมกาวนะคะ ในสมัยอยุธยาตอนกลางโดยช่างสกุลนนทรีนะคะ นะคะ ก็สวยงาม ในนี้ก็จะมี อ่า แผ่นให้เราเป็นบทสวดให้เราขอขมากรรมนะคะ แล้วก็สวดบูชาพระนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูจิตรกรรมฝาผนังนะคะ ที่ ที่สวยงามมากๆเลย คือ คือมันรู้สึกถึงความแบบ อารมณ์พออยู่ในเนี้ย มันเหมือนรู้สึกมัน มันดูขลังๆอ่ะ มันดูมีอะไร <laughs> มันดูขลังๆนะคะ แล้วก็ไฮไลท์เนี่ย เขาบอกว่าไฮไลท์ของที่โบสถ์มหาอุดเนี่ยก็คือภาพพระแม่ธรณีบีบมวยผมที่งดงามที่สุดนะคะ อยู่ด้านเหนือประตูทางเข้านะคะ ก็จะเป็นภาพพระแม่ธรณีบีบมวยผมที่มีท่วงท่าที่อ่อนช้อยงดงามนะคะ เราจะถ่ายให้ดูรอบๆนะคะ จิตรกรรมฝาผนังต่างๆนะคะ ในนี้ก็มีน้ำมนต์นะคะ เราก็เราก็เอาน้ำมนต์ในนี้ไปด้วยเหมือนกันนะคะ เราเป็นสายที่ชอบเอาน้ำมนต์ไปอาบเพื่อสะเดาะเคราะห์นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปต่อที่ไปไหว้องค์พระพุทธบาทนะคะ ด้านบนนะคะ เราเตรียมดอกไม้มาเยอะค่ะ เราไหว้ได้หลายจุดนะคะ ตรงตรงที่ด้านไหว้ตรงพระพุทธบาทด้านบนเนี่ยจะไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ดูแลนะคะ ไม่ได้มีดอกไม้เตรียมอะไรไว้นะคะ แต่ว่าเราเตรียมกันมาเองนะคะ จะเป็นรอยพระพุทธบาทนะคะ แล้วก็เขาจะเอากระจก ติดไว้เพื่อเอ่อป้องกันไม่ให้ ไม่ให้ปิดทองนะคะ แต่เราก็ไม่ให้เอาเหรียญหยอดเข้าไปนะคะ แต่ก็ก็มองเห็นเหรียญหยอดเข้าไปก็งงเหมือนกันว่าเขาเอาใส่เข้าไปได้ยังไงนะคะ ทั้งๆที่เขาก็มีป้ายบอกนะคะว่าห้ามเอาเหรียญห้ามปิดทองนะคะ เราก็ แค่ไหว้ นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาที่ศาลปู่ชมพูนะคะ หรือว่าปู่สีชมพูนะคะ ซึ่ง ที่นี่นะคะก็มีเรื่องราวมีสตอรี่นะคะ เขาว่ากันเขาว่ากันว่านะคะก็เป็นที่ศาลท่านพ่อปู่สีชมพูนะคะ ก็เป็นสถานที่สถิตของดวงวิญญาณท่านพ่อปู่สีชมพูนะคะ ที่คอยดูแลรักษาวัดแห่งนี้นะคะ ก็โดยในอดีตนะคะ ก็มีเรื่องเล่ามาว่าท่านเนี่ยเป็นผู้นำพี่น้องชาวมอญนะคะ อพยพมาอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็มีการสร้างวัดชมพูเวกขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นว่ามีคนมาบนแล้วก็แก้บนนะคะ เห็นมีม้าลายนะคะ ที่เขาเอามาแก้บนเยอะแยะเลยนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวสตอรี่นะคะ เท้าความมาว่าเป็นมายังไงบ้างนะคะ แล้วก็ก่อนกลับนะคะ เราก็มาไหว้สถูปนะคะ ที่ด้านบนเป็นพระพรหมนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นสถูปสมัยเก่าที่เป็นพระพรหมสมัยเก่านะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าพอมายืนตรงจุดจุดเนี้ยมีความรู้สึกว่าเหมือนแบบขนลุกอะ ทั้งๆที่แดดร้อนอะอารมณ์แบบดูขลังๆดูเก่าๆอะไรประมาณนั้นอะ ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะ เออ แล้วก็ก่อนกลับนะคะอีกจุดหนึ่งจุดสุดท้ายที่เราไหว้ก็คือ พระมุตเตานะคะหรือว่าเจดีย์ทรงมอญนะคะที่มีการสร้างเจดีย์อีกสององค์ด้านหลังพระมุตเตาเพื่อบรรจุธาตุอัฐธาตุนะคะอดีตเจ้าอาวาสแล้วก็ส่วนพระมุตเตานั้นก็สันนิษฐานกันว่า บรรจุพระบรมธาตุนั่นเองนะคะ ก็ขอแนะนำวัดชมพูเวกนะคะ ใครอยากมาไหว้เสริมดวงการงานการเงินให้เปิดนะคะเชิญได้ที่วัดนี้เลยค่ะ